ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนใจในรายละเอียดของธุรกิจของเจนิฟู้ดในการที่จะทำธุรกิจกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีรายละเอียดให้พูดคุยกันเป็นชั่วโมงแต่ผมเข้าใจเราไม่มีเวลากันเยอะขนาดนั้นฉะนั้นผมขอกระชับเนื้อหาเข้าประเด็นสั้นๆดังนั้นเนี่ยผมขอเวลาขอความสนใจจากท่านแค่ประมาณสิบสองนาทีเท่านั้นเองที่จะพูดคุยในรายละเอียดของโครงการ ในเนื้อหาที่เราจะอธิบายกันเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกเนี่ยจะพูดถึงคอนเซปต์ในการดำเนินธุรกิจร่วมกับเจนิฟู้ดนโยบายของบริษัทเป็นยังไงส่วนหลังก็จะเป็นเรื่องราวรายละเอียดเกี่ยวกับวิธีการเข้าร่วมเป็นตัวแทนจำหน่ายของเจนิฟู้ดแล้วก็สิทธิประโยชน์ที่จะได้ส่วนแรกเรื่องราวของคอนเซปต์ในการร่วมธุรกิจเจนิฟู้ดเนี่ยเราใช้คอนเซปต์ว่าเจนิฟู้ดพัฒนาธุรกิจออนไลน์สู่อาชีพที่มั่นคงคำว่าอาชีพที่มั่นคงคืออะไรครับเป็นอาชีพแน่นอนหนึ่งหนึ่งมันเป็นธุรกิจต้องมีผลกำไร ทำแล้วขยายตัวได้เติบโตได้ สามทำแล้วมั่นคงสามารถมีความยั่งยืนทำในระยะยาวได้ ในการที่เราจะทำธุรกิจให้มั่นคงเนี่ยเราคิดว่าอะไรเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้เกิดธุรกิจที่มั่นคงตัวเลือกมีสองตัวเลือกตัวเลือกที่หนึ่งคือกระแสตลาดตัวเลือกที่สองคือคุณภาพของสินค้าถ้าโดยปกติแล้วนะครับการทำธุรกิจออนไลน์บนกระแสถ้าเราจำหน่ายสินค้าตามกระแสตามตลาดเนี่ยมักจะเป็นธุรกิจระยะสั้นเราลองคิดง่ายๆมันเป็นสินค้าตามกระแสใครๆเขาก็ขายบางอย่างสินค้าคุณภาพไม่ดี ยิ่งขายลูกค้าก็จะยิ่งน้อยคนขายเยอะก็จะอาศัยกระแสการตลาดบูมอยู่ช่วงแรกเราเป็นคนขายทำไงครับเราก็ต้องเริ่มต้นหาผลิตภัณฑ์ใหม่ไปเรื่อยๆ อย่างนี้เราไม่สามารถพัฒนาให้เป็นอาชีพที่ยั่งยืนได้มีอะไรใหม่เราก็ต้องเกาะกระแสไปเรื่อยติดตามกระแสไปเรื่อยนะครับเป็นลักษณะฉาบฉวย แต่ถ้าเรามาเน้นในเรื่องราวของคุณภาพของสินค้าสิ่งที่เราจะได้คือเราสามารถพัฒนาธุรกิจเราให้เติบโตได้ให้มีความมั่นคงได้ซึ่งตรงนี้แหละครับเจนิฟู้ดมีคุณสมบัติของสินค้าที่ทำให้เราเติบโตได้มั่นคงได้ ผมขออนุญาตแนะนำนิดนึงว่าเจนิฟู้ดคืออะไร เจนิฟู้ดเนี่ยคือหัวเชื้อเอนไซม์สกัดเข้มข้นจากพืชผักผลไม้เรียกว่าพืชผักผลไม้หลายร้อยกิโลเนี่ยถึงจะได้เจนิฟู้ดเพียงหนึ่งกิโลเป็นหัวเชื้อที่เข้มข้นมาก เพื่อช่วยฟื้นฟูซ่อมแซม ปัญหาสุขภาพต่างๆของคน อย่างน้อยที่สุดเรามีไอเดียว่าเจนิฟู้ดเป็นสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพซึ่งทำให้เราเจาะกลุ่มเป้าหมายได้ว่าควรจะเป็นกลุ่มเป้าหมายคนที่มีอายุสักนิดนึงนะครับอายุสักสามสิบปีขึ้นไป ในตัวของเจนิฟู้ดเนี่ย เป็นสินค้าคุณภาพทำไมถึงบอกเป็นคุณภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้เนี่ยใช้แล้วได้ผลใช้แล้วมีอาการตอบรับมีผลลัพธ์ที่ดีมีการจำหน่ายมาแล้วเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยจำหน่ายมาแล้วยี่สิบปี มีคนใช้นับแสนนับล้านคน เอาเรียกได้ว่าพูดถึงผลิตภัณฑ์สุขภาพในประเทศไทยเจนิฟู้ดเนี่ยไม่เป็นสองรองใคร ทุกๆคนแหละครับยอมรับในเรื่องของคุณภาพของสินค้าคุณภาพสินค้าดียังไม่พอเจนิฟู้ดมีข้อดีอีกหนึ่งอย่างในแง่ธุรกิจคือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกเป็นเทคโนโลยีเฉพาะไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ แน่นอนครับเจนิฟู้ดเป็นสินค้าที่มีคุณภาพดี ที่ผ่านๆมาตลอด ยี่สิบ ปีมีคนจำนวนมากนะครับพยายามอยากจะลอกเลียนแบบอ้างถึงว่าเหมือนแต่ทุกอย่างทุกอันไม่มีอันไหนคุณภาพใกล้เคียงกับเจนิฟู้ดเลยนี่แหละครับเป็นข้อดีคือเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพ แต่ไม่มีคู่แข่งไม่มีคนลอกเลียนแบบได้ไม่มีของเหมือนกันในตลาด ด้วยความที่ข้อดีเป็นอย่างเงี้ยมันทำให้ผู้บริโภคกินแล้วเกิดความประทับใจมีการซื้อซ้ำซื้อซ้ำไม่พอบางคนบอกต่อให้อีกช่วยเราขยายตลาดด้วย และนี่แหละครับพอเรายิ่งทำนานวันมันเกิดความเติบโต มันเป็นความมั่นคงเรามีฐานลูกค้าลูกค้าทานอยู่เป็นประจำลูกค้าเก่าซื้อซ้ำลูกค้าใหม่ก็สั่งซื้อมีคนจำนวนเยอะแยะเลยครับที่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างอาชีพเป็นหลักเป็นฐานได้จากเจนิฟู้ดนอกจากคุณภาพของสินค้าคุณภาพของเจนิฟู้ดที่เป็นเสาหลัก นะครับในการทำธุรกิจแล้ว บริษัทเราไม่ได้บอกว่าการตลาดไม่สำคัญแน่นอนครับการตลาดก็มีส่วนสำคัญบริษัทเลยสร้างระบบสนับสนุนในการขายให้กับตัวแทนเยอะแยะมากมาย ส่วนที่หนึ่งเนี่ยคือส่วนเนื้อหาเรื่องของคอนเทนต์ที่ตัวแทนจะเอาไปใช้ในการขายได้เรามีเคสผู้ใช้จริงเนี่ยโอนเยอะมากนะครับที่เก็บมามีหลายร้อยเคสมีทั้งเป็นคลิปวิดีโอ ทั้งเป็นรีวิวเป็นคอมเมนต์ที่ตัวแทนสามารถเอาไปใช้ได้นอกจากคอนเทนต์ที่เป็นเรื่องของเคสผู้ใช้แล้วเรามีคอนเทนต์จากนักวิชาการเรามีคุณหมอมาให้ความรู้เรื่องวิชาการมายืนยันข้อมูลทางวิชาการ เรามีงานวิจัยซึ่งบริษัทลงทุนหลายล้านบาทนะครับไปสร้างทำงานวิจัยเกี่ยวกับเอนไซม์กับผู้ป่วย เอามาแล้วตัวแทนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ นอกจากเป็นคอนเทนต์เรื่องราวของผู้ใช้นะครับทางด้านวิชาการตัวแทนบางท่านอาจจะชอบคอนเทนต์แบบคนดังทางบริษัทก็มีจัดเตรียมให้นะครับคอนเทนต์ที่เป็นเรื่องของอินฟลูเอนเซอร์ในออนไลน์หรือดาราตัวอย่างนะครับสอดอสไตล์มีดีเจภูมิคุณเบอร์รี่หญิงคุณต้นอ้อครูแพร มีคุณมาสเตอร์อาร์ตคุณวิลลี่นะครับซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์หลักให้กับเรามาเป็นระยะเวลาหลายปีนะครับเพราะคุณวิลลี่เองก็มีความมั่นใจในตัวสินค้านอกจากคอนเทนต์ที่เป็นคนดังยังมีผู้ทรงคุณวุฒิมีด็อกเตอร์อีกหลายๆท่านท่านก็ได้มอบความไว้วางใจ ให้กับทางเจนิฟู้ดทั้งในเรื่องของผลิตภัณฑ์และเรื่องของวิธีการทำดำเนินธุรกิจในด้านเรื่องของการโปรโมททางบริษัทเนี่ยมีงบในการโปรโมท Facebook เนี่ยหลายสิบล้านบาทการเข้าถึงผู้คนตอนนี้นับสิบ สิบล้านได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมีการรับรู้ในวงกว้างพอสมควร นอกจากเรื่องของออนไลน์แล้วยังมีการประชาสัมพันธ์ในทางสื่อต่างๆด้วยนะครับเช่น วี ที อาร์ ในช่องสามนะครับรายการเรื่องเล่าเช้านี้ ช่องเจ็ดก็มีสนามข่าวเจ็ดสีมีรายการทุบโต๊ะข่าวช่วงค่ำนะครับที่ช่องอมรินทร์ทีวีเราก็ได้ไปทำโฆษณาอยู่ในรายการเหล่านี้นะครับนอกจากนี้เรามีรายการเต็มนะเป็นรายการครึ่งชั่วโมงนะครับทางช่องเนชั่นทุกเช้าช่วงตีห้าครึ่งถึงหกโมงเช้าชื่อรายการ Healthy Workshop แล้วก็ยังมีรายการ Aloha Life ทางช่อง Voice ที วี สปอตโฆษณาอีกหลายรายการนะครับยกตัวอย่างอย่างทางช่อง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ นะครับของ True นอกเหนือจากทีวีแล้วนะครับก็ยังมีสื่อโฆษณาทางวิทยุชื่อคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ในช่วงของหมอเมาทันตแพทย์พิชัยปิตุวงศ์ ในส่วนของงานอีเวนต์ต่างๆนะครับเจนิฟู้ดเนี่ยมีอีเวนต์ใหญ่ระดับประเทศนะครับซึ่งทางเจนิฟู้ดเนี่ยร่วมกับมูลนิธิ Miracle of Life นะครับคือการจัดการแข่งขันฟุตบอลอาวุโสชิงถ้วยพระราชทานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีซึ่งจัดติดต่อกันเป็นปีที่หกการแข่งขันเนี่ยเป็นการจัดการแข่งขันระดับประเทศนะครับเอาฟุตบอลนักฟุตบอลอาวุโสทั่วประเทศเนี่ยมาทำการแข่งขันอันเรียกได้ว่าไม่มีนักฟุตบอลอาวุโสคนไหนไม่รู้จักเจนิฟู้ดนอกจากเรื่องของธุรกิจที่เจนิฟู้ดเราดำเนินการแล้วยังมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับซึ่งผมคิดว่ามันก็มีคุณค่าการทำธุรกิจเจนิฟู้ดเนี่ยมันเป็นการที่เราได้ช่วยเหลือคน ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีเนี่ยเจนิฟู้ดเนี่ยได้เข้าไปช่วยผู้คนให้พ้นทุกข์จากปัญหาสุขภาพต่างๆเนี่ยมากมายนับแสนนับล้านคนเนี่ยมันเป็นคุณค่าทางใจชนิดหนึ่งอย่างหนึ่งที่เงินเนี่ยหาซื้อไม่ได้ ครับเรามีความภาคภูมิใจเรามีความรู้สึกดีกับอาชีพกับงานที่เราได้ทำ อีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งผมคิดเป็นส่วนสำคัญนะครับ คือในเรื่องราวของระบบสนับสนุนคอยปรึกษาให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำ กับทุกๆท่านที่มาร่วมดำเนินธุรกิจเมื่อท่านสมัครแล้วบริษัทถือว่าท่านเป็นพันธมิตรทางธุรกิจกับบริษัทที่จะต้องนำพาผลักดันร่วมมือกับท่านเพื่อให้ท่านเนี่ยได้ไปถึงจุดเป้าหมายที่วางเอาไว้ ในส่วนรายละเอียดการเข้าร่วมเป็นตัวแทนเดี๋ยวจะมีทางทางการตลาดจะเข้ามาอธิบายรายละเอียดให้ทุกๆท่านฟัง
เรามาดูรายละเอียดของการสมัครเป็นตัวแทนกับเจนิฟู้ดกันนะครับ สมัครวันนี้เนี่ยเพียง สี่ร้อย บาท ได้สิทธิ์อะไรบ้างมาดูกันนะครับ อย่างแรกเลย คุณได้สิทธิ์ซื้อในราคาส่ง นะครับ ห้ากล่อง ราคา สามพันหนึ่งร้อย บาท คำนวณดูแล้วเนี่ย ห้ากล่องเนี่ยตกต้นทุนกล่องละ หกร้อยยี่สิบ บาท นะครับ ราคาขายปลีกในตลาดนะครับ ขายกันอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณได้กำไรต่อกล่องเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกล่อง รวมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ผมพูดมาเนี่ยคุณกำไรสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว ผมถามหน่อยครับว่าจะทำธุรกิจอะไรที่ ต้นทุนแค่หลักพันนะครับ หลักพันต้นๆ แล้วกำไรคุณสูงขนาดนี้ คุณจะไปทำ dropship หรือเปล่านะครับ dropship ทั่วไปกำไรเท่าไหร่ครับ ผมว่าไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เอาเข้าจริงๆเนี่ยประมาณ สาม กล่องคุณทุนคืนทุนแล้วนะครับ ที่เหลือคือกำไรที่สำคัญสะสมคะแนนครับ คะแนนนี้สะสมกันยังไง สิบห้า เซต นะครับ หรือ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนเนี่ยรับทองคำหนึ่งกรัม ถ้าใครนึกภาพไม่ออก หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนเนี่ยคือ สิบห้า เซตนะ สี่สิบห้า เซตรับทองคำหนึ่งสลึงนะครับ แปดสิบ เซตรับทองคำสองสลึงนะ แล้วถ้าเกิดว่าใครทานดีแล้วอยากขายขยายเพิ่มขยายยอดขายเพิ่มขึ้นเนี่ยสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ เซตคุณรับทองคำไปเลย หนึ่งบาท ในชุดสมัครเนี่ยเราจะจัดส่งให้พร้อมกับ คิว อาร์ Code เอามือถือขึ้นมาสแกนเลยครับ คิว อาร์ Code เนี่ยสามารถดาวน์โหลดคลิปวิดีโอของทางบริษัทเรามีคลิปเป็นหลายร้อยนะครับหลายร้อยคลิปนะครับซึ่งเป็นคลิปสำหรับเป็นเครื่องมือในการขายนะครับเป็นเครื่องมือที่บริษัทจัดหาให้พร้อมกับคู่มือนะครับของตัวแทนจำหน่าย หลายๆคนอาจจะกำลังลังเลอยู่ทำดีไม่ทำดีเอาดีหรือเปล่านะครับผมบอกเลยว่าคนจะสำเร็จเนี่ยเขาตัดสินใจตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาจะสำเร็จ เหมือนคนจะรวยนะครับเขาตัดสินใจที่จะรวยเขาถึงรวยแล้ววันนี้ คุณตัดสินใจหรือยัง